อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้เจนนี่ก็จะพามาทานเล้งเนื้อหม้อไฟนะคะ ซึ่งร้านนี้นะคะที่ไม่ธรรมดาเพราะเขามีก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระบุฟเฟ่ข้อไก่นั่นเอง ซึ่งข้อไก่เราเนี่ยจะเติมได้ไม่อั้นเลยค่ะ บรรยากาศของที่นี่นะคะเป็นหนึ่งคูหานะคะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่และเมนูที่เด็ดมากๆเลยที่เจนนี่ลองมาแล้วก็คือข้าวขาวัวนั่นเอง ซึ่งข้าวขาวัวนะคะ เนื้อชุ่มฉ่ำแล้วก็เด้งมากๆเลย ร้านนี้นะคะตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีถนนมะกรูดซอยโรงอ่างนั่นเองนะคะ ดีกรีของเจ้าของร้านนี่ไม่ธรรมดาเลย เพราะว่าได้ข่าวว่าเป็นเชฟเก่าด้วยนะ ชามของเจนนี่ก็จะจุกๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเราบุฟเฟ่ข้อไก่ไม่อั้นตักได้นะคะ แต่ต้องทานให้หมดนะคะ ไม่งั้นเจ้าของร้านปรับนะ ซึ่งรสชาติที่นี่นะคะ ก็จะละมุนนุ่มลิ้นรสชาติกลมกล่อมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ สามารถแวะได้เลยนะคะ เพราะว่าอยากจะบอกว่าเจ้าของร้านเนี่ยน่ารักแล้วก็ใจดีมากๆเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ